สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชดำเนินรายการตลอดรายการ ตอนนี้ยังอยู่ที่ขันทองฟาร์มครับ มีแม่ค้ามาขอซื้อ
นี่ครับเป็นหอยเชอรี่สีทอง
หอย เชอรี่สีทอง
ครับขึ้นมาขาย
กำลังเลือกครับ โอ้ย
กำลังเลือกอยู่
แม่ค้าก็ว่าอยากได้หลาย ทางเจ้าของฟาร์มลุงหลุยก็บอกว่า มีหลายอยู่ แม่ค้ามาบอกมันน้อยโพด <laughs> คงต้องผลิตเพิ่ม คือเพิ่งเริ่มทำครับ เริ่มทำยังมีหลายขยายพันธุ์อยู่
ค่ำนี้เมนูเด็ดกับผัดเผ็ดกบ โอ้ยกะเพรานี่ถอนมาทั้งกอเลย <laughs> กำลังไปจับกบอยู่ขออภัยตอนจับไม่ได้ถ่ายดู <laughs> มันจีโหดร้ายเดี๋ยวจีดราม่าอันนี้ให้ดูเป็นแป๊บหนึ่งนี่กุ๊กกำลังล้างกระทะล้างหม้อคนจับกบยังไม่ได้กบเลย มันจะลงหนองหมดไปดูนี่เอ๊ะจะได้ไหมน่ะ
ได้ได้ได้
<laughs> ได้ได้ได้เนาะได้ได้
เดี๋ยวไปดูแกก่อน
ต้องมีตัวช่วยครับ โอ้อยู่ไกลนิดนึงครับ โอ้เดี๋ยวจิดราม่า <laughs> กำลังจีทำ
เมนูเขาเรียกว่าเมนูทองนากำลังทำกบนี่แหละ
ผัดอะไรทำอะไรเมนูวะนี่
ผัดกบ ทำเมนู
ผัดเผ็ดกบ
จ้า
กะเพรานี่ลงทุนถอนตั้งต้นเลย
ไม่ต้องห่วงนะครับคนชาวนาเนาะจะให้ทำ
พริกนี่ถอนมาทั้งต้นเลย <laughs> แต่กะเพราทั้งพริกเอามาทั้งต้นเลยครับเดี๋ยวดูเมนูเด็ดครับวันนี้
กบอยู่แล้ววันนี้
กุ๊ก กุ๊กกำลังกุ๊กกุ๊กเสียงปกปกอยู่นั่น
เดี๋ยว
มีอะไรผัดเผ็ดกบนี่
ผัดเผ็ดกบคั่วกบ
ผัดเผ็ดกบครับกลางถุงครัวกบครับ วันนี้เดี๋ยวมาตามดูกัน โอ้น้ำลายว่านี่ครับ เตรียมแล้วกำลังถูกกระเทียมตำอะไรนอนนี่เนาะเมื่อกี้นี่เตรียมกบเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
นี่
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่เตรียมเรียบร้อยแล้วผัดเผ็ดนี่เมนู
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
โอ้ผัดเผ็ดคือเมียไหลนี้จากบ้านเลยมาผัดเผ็ดอยู่นี่คือบังเอิญว่าที่นี่มันดีอย่างหนึ่ง
มันบรรยากาศ
มีบริโนอนก็ได้เมียอะไรก็ไรเนาะลุงเนาะ
ครับ
บรรยากาศมันดี
โอ้ พอแซวคำนี้ปุ๊บเงียบเลย
บรรยากาศกันนี่แหละ
โอ้โห กลิ่นหอมกัน อุ้ย กลิ่นหอมมาก เอาเลย นะ ตอนนี้ยัง เอาเสียง เอาละ โอ้โห กลิ่นอึกอักอึกอักเลยลุงทุ่ง มา กบใส่ลงไปละครับ นี่ โอ้ย ผัดเผ็ดกบครับทีนี้
โฆษณาไปเรื่อยๆ ไป
ดูหน้ากุ๊กสักหน่อยหนึ่ง โอ้ย กุ๊กนี่ตั้งใจมากเลยครับ นี่ครับ ผัดเผ็ดกบวันนี้ อาหารค่ำวันนี้
อาหารของหน้าวันนี้
โอ้โห
ยังไงก็ได้
กลิ่นหอมหุยเลยครับ โอ้ ท้องร้องจอกจอก ท้องน่ะดีครับ แต่ฟันไม่ดี <laughs> แต่จะกินได้ไหม น้ำมันหอยลงไปแล้ว น้ำมันอะไรอีก น้ำมัน
มันหอย
โอ้ พูดไม่ได้ <laughs> เกือบผิด
ซอสแม็กกี้
ซอสแม็กกี้ โอ้ ทั้งน้ำมันหอยทั้งซอสแม็กกี้ ที่ขายจ่ายค่าโฆษณามาก็เชิญนะครับ ยินดีรับ <laughs> ผัดกบครับ แต่ใบกะเพรายังรูดมีแล้ว จะใส่ยังไง <laughs> ตายแล้ว
ผงนัว ผงนัว
ผงนัว มีบอกยี่ห้อเนาะ แป้งนัว
แป้งนัว
แป้งนัว กุ๊กมาจากจังหวัดไหนครับนี่
สกลครับ
สกล โอ้ย มาจากสกลนู่นนะ โอ้ มันก็แม่นแล้ว ผัดเผ็ดกบ สกลนคร อำเภอไหน
อำเภอวาริชภูมิ
วาริชภูมิ โอ้ย วาริชภูมินี่อยู่ อะไรเขาเรียกว่าในหลืบในเขานี่ มันอยู่ไหน
หลืบเขามันต้องภูพาน
โอ้ ภูพานเนาะ แบบเมื่อกี้นะ สกลนคร
ฮะ โอ้โห ทำไมมันน่ากินไป
เราใครล่ะ เมียไล่หนีเลยมาน่ากิน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ครับ นี่ เรียบร้อย ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว กบ
นี่ครับ นี่กบผัดเผ็ดครับ
โอ้ ดูครับ ดี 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 โอ้ เมนูเผ็ด เผ็ดผัดกบ โอ้ กบผัดเผ็ด
เมนูกบซะด้วย
กบครับ กบ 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 ท้องไร่ท้องนาจากขันทองฟาร์ม ใครมาก็จะได้กินอยู่นี่ ก็มีแขกมาเยี่ยมมาเยือนครับ มาอีกเจ้าหนึ่ง มาขอดูผลผลิต แน่ สวยด้วย สวยด้วย สาวสวย นี่แม่ปรุงละครับปรุงแล้ว
ครับ
อืม
ว้าย น้ำลายแตกจวกเลยเอาชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
น่ากินมากเลย
ชิมหน่อยชิมหน่อย
อ่ะ
ชิมหน่อยเนาะ
ชิมหน่อย
กินดูนี่หิวอายะ
โอ
ครับมากิน
้ยหยอดแสง
เลย
ด้วยกันนะครับเด้อของแท้เลยครับนี่กบหน้า
นิดนึง
หิวอายะเลย
เอ้ยหยอดแสงอ้ามว้ายสุดยอดเลยครับสูตรเด็ด สูตรเด็ดครับ เยี่ยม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 โอ้ใครป่วยด้วยถึงต้องเรียบนะ
น้ำลายไหลนะ
โอเค ตักละครับ
อืม
แขกมาโอ้ดูแลแขกโอ้ยสาวสวยมาชิมครับ
อร่อยค่ะ อร่อยกบนา
อร่อย กบนา
กรอบของแท้
ที่ขันทองฟาร์ม ตอนนี้เป็นตอนแรก <laughs> ที่ลุงถุงเอานาจากของออกกล่องครับ แฟนถามหา FC ถามหา ถึงแม้ FC จะมีหลายครับแต่ก็ถามหาลุงถุง โอ้ยถามคนนั้นคนนี้ว่าลุงถุงเป็นใครเป็นใคร อยากเห็นนาครับ ก็เลยออก <laughs> ลุงถุงมีกล้าออก ลุงถุงมีล้อแล้วก็เท้าด้า <laughs> นี่เป็นตอนแรกครับที่คลิปลุงถุงออกวันนี้ก็มานอนหน้าอีกแหละกับลุงหลุย ที่เกษตรอินทรีย์แล้วก็วันต่อไปก็ลุงปังปัง ก็ที่มา ทำกับข้าวกินอยู่กลางทุ่งนาครับน้ำกำลังที่มา ลุงหลุยก็ โอ้ยรุ่นอีกแหละปีนี้ จักกี่รุ่นนักรุ่นหนา เจอมา2 ปี 3 ปีแล้ว
ไปกินขั่วกบ ผัดกบขั่วกบ มา
โอ้
กินด้วยกัน
กลางทุ่งนาครับ กระท่อมปลายนาลุงหลุยแหละแต่ว่านี่ฝนมีตก โอ้ขัวกบ โอ้ย นี่ครับ
ขั่วกบ
ฝีมือของลุงปังปัง จัดการให้
ขั่วกบ
ลุงหลุยเป็นผู้ชิม
ขั่วกบผัดกบเนี่ย
ว้า
ดังอร่อยเด้อ
อย่างรอยต้องค่ายกลางมานิดนึง ค่ายกระดูกครับ
ถ้าใครไม่ได้กินเนี่ยโอ้ อดตาย
<laughs> โอ้ยคำอย่างผมยัง
เมนูก้อยตับสดๆมาเนี่ย
จะกินแบบไหน
ผักลิ้วห่อตับ
ว้าย มันสิขมบ่น้องบัดนี้เนาะ
ขมตายไม่เอาความ
โอ้ยตายละกู
พี่น้องมาดูกัน
กันขม
กินได้
แซบไม่แซบมาดู
อยู่
กินแบบ
ถ้าพี่น้องไม่กลืนน้ำลายจะ
เมีย
ไม่เชื่อหรอก
อยู่บ้านนี่ โอ้ เมียเอาตาย กลัว แต่อยู่นี่กินขม
ขมไม่เอาตาย
บ่ด้าน
มาดู มาดู
ก็เป็นเมนูเด็ดๆ ของชาวทุ่งครับ ลูกทุ่งชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็หากินกันอย่างนี้แหละครับ ที่ทุ่งพุทราก็เป็นอย่างเหมือนกับชาวไร่ชาวนาทั่วๆ ไป ยังมีทีเด็ดอีกครับ <laughs> โอ้ ปังปังคุง จะอะไรนะ ซอยจุ๊ขมๆ ในตอนต่อไปครับ สำหรับตอนนี้ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะภาษาโคราช เพื่อมานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันตอนหน้า คมๆ สวัสดีครับ